สายเดียวนะตรงนี้นะ
อ่าเดี๋ยวให้คุณพ่อไปซื้อสายไฟนะสายไฟไม่พอนะทุกท่าน
สายเดียวนะ ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นก็นี่ไม่ใช่
นี่
ใส่ขาว
ดำดำแบบนั้น
สายขาว
ใส่ดำ
ดำดำแดงแบบนั้นอ่ะสายเดียวมันสายเดียวนะ
สายเดียวสายขาวเนาะสายขาวก็ได้เนาะ ใช่ไหม
อืมขาวได้ขาวได้
เอาสายขาว ไปซื้ออันสาย
สายสายบี เอฟ อ่ะ
สาย ดี เอฟ
บี เอ ฟ
B I B A F
อัน
สายขาวคือสายสายดึงมาหาปลาจอน่ะ
ที่ดึงมาหาเจ้าอ่ะนะ
เออแบบ อันอันอันเท่าไหร่นะ
สองจุดห้า
ขนาดเท่าไหร่สองจุดห้า
สองห้า
สองจุดห้า
สายสอง
เออ
เราจะ สามสิบเมตร
สามสิบเมตร
พอไหมสามสิบเมตรจากโน้นมานี่ถึงไหมสามสิบเมตร
เมตรนะคือบ้าน อากาศด้วยเพื่อ
ประมาณเท่าไหร่คุณพ่อจากบ้านโน้นมานี่
นี่ถึงนี่ถึงถึงสายไฟตรงนั้นอ่ะ
ถึงสายไฟตัวไหนตัวนี้บ่
เออ
นี่บ่
เออ
ใช่ไหม
นั่นแหละ
อ่ะลองวัดดูชัวร์ๆสามสิบเมตร
ยี่สิบเมตรยี่สิบเนาะ
เดี๋ยวลงครับเสร็จแล้ว
อะไรยี่สิบป่ะ
สามสามสิบเมตรจะถึง
โอ้ยเลยสามสิบเอายี่สิบแล้วยี่สิบ
ฮะ
เราเดินก้าวดูยี่สิบยี่สิบ
เอาสี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบ
เมตรถึง
ยี่สิบบ่
ยี่สิบยี่สิบเมตร
เฮ้ย ถึงหรือเปล่า
ฮะ
สามสิบไปแล้วเพราะว่าสามสิบเผื่อไปซะ ถ้ามันไม่ถึงเดี๋ยวมันจะงานเข้าอีกนะ มันไม่เสร็จสักทีเลย มันเหลือไว้ใช้งานนะ อ่ะเดี๋ยวพ่อมาเอาเงินพ่อ
ไปซื้ออะไรเหรอ
เอาเงินให้พ่อไปซื้อ
ตังกองกลางเหลือกี่บาทนะ
สายไฟ ไม่รู้ว่ามันจะพอหรือเปล่าไม่รู้
มีเงินอยู่กี่บาท
เงินกองกลางเราก็เหลืออยู่ไม่กี่ร้อยเอง
ห้าร้อยเหรอ
เดี๋ยวดูก่อน มีอยู่ห้าร้อยห้าสิบ อ่ะคุณพ่อ ห้าร้อยห้าสิบ
ก็ขายเม็ดจักบาท
น่าจะไม่ถึงห้าร้อยหรอกปะ
ครับบ่ถึงห้า
ไม่ถึงดอกห้าร้อยน่ะ
เออเพื่อนนั่นแหละห้าร้อยห้าสิบแต่มันไม่ทำเงินหรอก
ห้าร้อยห้าสิบเอาบินมาดำเด้อ
ครับ
ให้เขาเขียนบิลไปซื้อคนแพงน่ะ
โอเค
คือคนแพงล้านบ่ได้
เออร้านเจนิกหันร้าน
ครับ
ครับผมมา
โพเจนิก
ดีว่าผมติดธุระผมว่าจะไปอยู่ไม่มีเวลาสักที
ลืมบินได้ค่ะ
ครับ
ให้คุณพ่อไปซะ เดี๋ยวผมจะ
ผมเรียนนักผมก็ได้เอาของ เอาของอยู่วัด
อืม คุณพ่อก็มีธุระเดี๋ยวเสร็จจากไฟก็ค่อยไป
ครับ
ไปกันไปกันไปกัน
ไปไป
อืม
ที่สายไฟหมด
มาเดี๋ยวผมจะมาตัดตรงนี้นะท่าน ที่ผมมาร์กเอาไว้
อะไรมาตอนนั้นบอกตอนนั้นเลย หน้าบ้านก็ ตรงนี้แหละ พอปูเลย จงคนเดียวเลย คนเดียวเป็น
ชั้นวางของ สวยงามนะทุกท่าน เออ แข็งแรง มาตรฐาน นี่คือชั้นวางของนะทุกท่าน เหลืออีกด้านบน เดี๋ยวทำด้านบนก่อนนะ เออ ทำด้านบนเสร็จก็เหลือ ชั้นสำหรับล้างถ้วยล้างจานนะ อาจจะทำมาจากบ้านผมนะ เพราะว่าวันนี้น่าจะค่ำแล้วทุกท่าน เหลืองานเดียว เดี๋ยวไปทำอยู่บ้านเดี๋ยวค่อยมาส่งมอบวันหลัง นะ
นั่นได้วะ เออ
โอเคครับผม ก็เดี๋ยวไปทำด้านบนต่อให้มันเสร็จนะ ยังไงก็ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ